นี่
ไปตรงนี้หรือไปตรงนี้ลอง ไม้นี้
โอ้โห
ไปกวดงับขา
แกล้งเด็ก
มันชอบแกล้งไอ้เนี่ยมันชอบแกล้งเด็ก
<laughs>
มั่ว
น้องมันเลยทำมันอยู่ด้วยแล้วน้องมันร้องทั้งวันน่ะ
มั่ว
ไม่มั่ว
อ๋อ
อืมไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่ทำอะไรมันจะเป็น
นี่เขาก็ดักฝาง
เดี๋ยว
ฝางทางน้ำไหลอะ
ปลามันอยู่ในนี้
อืม
ตะกรวดเรียกมันไม่ลง
ว้าว มีแต่ปลา นี่มีแต่ปลา ไม่มีตะกรวด โอ
ปลามัน้ น้ำกระเด็นหมด
ไม่มีกรวดเลยวันนี้
มาอ้วนขึ้นมาเลย
มา ลกมา นี่
คนนี้ได้ตัวอันนี้ได้เยอะหน่อยปลานิลตัวใหญ่มาก
มา เออ อันนี้ตัวใหญ่
ไม่มากก็ได้
ปลาไม่กระดิกเลยเหรอ
กระดิก กระดิกกระดี่
ไม่เห็นกระดิกเลย
ปลาเดี๋ยวดูเขาสอบใหญ่ปลาเพราะมันมีเสียว
เออเออ
ร้อนอ่ะ
ร้อนทนหน่อยก็หนูอยากมาดูแบบ
นี่ออกไม่อยากจะออกกันอีกนะ
มันอยากลงไปในน้ำเหมือนเดิมตลอดที่มันจะ
มีปูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเขาจับ เดี๋ยวตาเขาจับเอง โน่น
เล่นด้วยกันเหรอ
อืมกระเด็นด้วยกัน
อาปู อาปู
พอแล้ว
มา
<laughs> ไม่เคยเห็นปูไง
โอปูมันจะลงไปแล้ว
ปูทั้งหอย
ปูจะมาหาหนู
เฮ้ย หนูก็หลบไปหาพี่เลย นาน
ปลาเลยหมา
โอ้ ไซส์ ไซส์นี้เกือบสองตัวโลเหรอ หรืออะไร
ประมาณสามตัวโล
สามตัวโล
สามตัวโลได้
อืม
ไอ้บัวมานี่
เดี๋ยวบอกไปดูกันดิ
มันกำลังเลี้ยวมาหาพี่บัว
ลืมไปแล้ว ฟังก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวไปดักข้างปาก